ถึงคุณย่าจะโดนป้าแดงคอยบ่นตลอดว่าหลานโตแล้วไม่ต้องให้หลานแล้ว แต่คุณย่าก็จะคอยแอบให้เสมอแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอป้าแดงนะ หรือต่อให้ วันนั้นมันจะเป็นวันที่แย่สำหรับจ๋ามากแค่ไหนก็ตาม แต่จ๋าจะมี กอดของคุณย่าที่คอยปลอบโยนจ๋าเสมอ วันนี้จ๋าอาจจะไม่มีคุณย่าอยู่ข้างๆเหมือนเดิม แต่คุณย่าไม่ต้องเป็นห่วงจ๋านะคะ จ๋าจะไม่ทำให้คุณย่าเป็นห่วง คุณย่าแค่คอยเป็นกำลังใจให้จ๋าจากข้างบนก็พอ และสุดท้ายนี้จ๋าอยากบอกคุณย่าว่า จ๋ารักคุณย่าที่สุด และคุณย่าจะอยู่ในใจของจ๋าตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พระเถรานุเถระ ท่านประธานในพิธีและท่านเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ พิธีประชุมศพของคุณยายบรรเจิดศรียมาภัย ซึ่งจะเกิดขึ้นในไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ เมื่อถึงเวลานั้น ถึงแม้เพลิงจะร้อนสักเพียงใด จะเผาผลาญได้ก็แค่สรีระของคุณยายบรรเจิดศรียมาภัยได้เพียงเท่านั้น แต่ว่าความรัก ชื่อเสียง และคุณงามความดี ถึงแม้ไฟจะร้อนสักเพียงใด ก็ไม่อาจจะเผาผลาญไปจากดวงใจของทุกคนได้ แต่ยังคงตรึงตราอยู่ในดวงใจของทุกคนในครอบครัว ญาติมิตร และท่านผู้มีเกียรติตราบชั่วนิรันดร์ เพื่อเป็นการถึงกุศลธรรมคุณงามความดี พร้อมทั้งแสดงความไว้อาลัยให้คุณยายบรรเจิดศรียมาภัย ในนามเจ้าภาพของการพระนามพระเถรานุเถระได้เมตตานั่งจิตภาวนาแผ่จิตอุทิศส่วนกุศล ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านเกียรติทุกท่านได้นั่งจิตภาวนาอุทิศส่วนกุศลให้คุณยายบรรเจิดศรียมาภัยได้ไปสู่สุคติในสัมปยภพได้เถิดไม่ต้องลุกขึ้นยืนนะครับนั่งพนมมือนั่งจิตอธิษฐานครับเนื่องจากคุณยายท่านได้อายุครบหนึ่งร้อยปีนะครับขออนุญาตทุกท่านนั่งนะครับไม่ต้องยืนครับประมาณหนึ่งนาทีครับ